สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมเนาะ กับแนวทางฮานอยนะคะพี่ๆจ๋าฮานอยมัดรวมทั้ง4นอยนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันที่ 19 มากี่คู่เนาะมาดูกันนะคะ วันที่ 19 แอดให้เด่นที่ 6 กับ 3 ไปนะคะแอดให้เด่นที่ 6 กับ 3 ไป มาดูกันนะคะ ในรอบเฉพาะกิจนะคะ3 6 7นะคะ มาทั้งเด่น 3 เด่น 6 เลยเนาะ3มาในหลักร้อยนะคะตารางเรา 3 มา 6 มาแล้วก็ 7 มานะคะ6 7 มาตัวที่แอดเน้นด้วยเนาะในเฉพาะกิจบนนะคะ นี่มา 3 ตัวเนาะทั้งตารางทั้งตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะ ส่วนล่าง 1 4 แอดหลุดไปนะคะ ในรอบพิเศษนะคะ330นะ338นะคะพี่จ๋า338เนาะ3883แอดก็หลุดไปนะคะ มาเฉพาะตารางนะคะใน38แต่เด่นที่3เรามาเนาะอันนี้คือเข้าตารางนะคะ ส่วนล่าง57นะคะ57ก็มาตารางเช่นกันนะคะตัวที่จะแอดจับคู่ไม่มาเนาะในรอบพิเศษนี้มาตารางนะคะ ส่วนในรอบปกตินะคะ903เนาะล่าง40นะคะ03มาตัวที่แอดจับคู่นะคะ มาในตัวกลับนะคะพี่พี่จ๋ามาในตัวกลับเนาะ ส่วนในกลุ่มนะคะพี่พี่จ๋าในกลุ่ม แอดลืมไม่ดูในรอบเฉพาะกิจมา3ตัวโต๊ดเนาะแล้วก็มาในรอบปกตินะคะแอดเน้นเม็ดเดียวที่30มาใน03นะคะ แล้วก็ชุดสายวิ่งสายรูดนะคะสายวิ่งสายรูดแอดจะแยกเป็นนอยๆแบบนี้ให้นะคะ ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ตามที่แอดเขียนไว้ให้เลยเด้อพี่ๆจ๋า อันนี้ไลน์แอดนะคะแอดมาแล้วแจ้งด้วยนะคะว่าเข้ากลุ่มแนวทางเนาะมาดูผลกันต่อนะคะในรอบ VIP 237นะคะ เด่นที่3มานะคะ237มาในตารางนะคะ แล้วก็37ตัวที่แอดเน้นด้วยนะคะพี่ๆจ๋า3ตัวก็มา2ตัวก็มาวันนี้ปังมากๆเลยส่วนล่าง50นะคะ50แอดหลุดไปเนาะ ก็แตกสีนอยไปเลยสิคะพี่ๆจ๋ายินดีด้วยเนาะสำหรับท่านที่ตามแนวทางของแอดนะคะ ตัวเน้นไป2คู่นะคะอีก30ก็มาในตัวกลับนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดต่อด้วยเนาะพี่ๆจ๋า ไม่ว่าจะเป็นแนวทางอื่นๆด้วยเนาะ ชมคลิปจบแล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะสำหรับพี่ๆ FC ที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาแอดลงคลิปเนาะ คลิปเดียวสูตรเดียวนะคะ จบใน4นอยเลยเนาะไปกันต่อนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่ๆจ๋าชื่นชอบค่อยตามไม่ชอบก็ผ่านได้เลยเนาะแอดเองไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนนะคะคำนวณไปตามสูตรได้ยังไงก็นำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นเนาะ มาดูตารางตัวเด่นกันนะคะสำหรับตารางตัวเด่นของแอดนะคะก็จะมี3 1 6นะคะ6หรือ9 2 4แล้วก็5นะคะ เด่นของแอดนะคะมาดูกัน สำหรับ6แอดว่ายังคงอยู่นะคะแอดก็จะให้เด่นไปที่6เหมือนเดิมนะคะ เด่นไปที่6กับ1นะคะพี่ๆจ๋ามาดูกันว่า6มีตัวไหนกันบ้างนะคะ สำหรับ6ของแอดนะคะก็จะมี62 64 65แล้วก็69นะคะ ทีนี้1นะคะเด่นที่1ของแอดก็จะมี10 12 13แล้วก็16นะคะ ส่วนแนวทางในชุดกันเนาะ ชุดกันนะคะ ชุดกันแอดก็จะ กันไปที่4 4 2 4 3 4 5แล้วก็47นะคะ แนวทางอาจจะหลายตัวหน่อยนะคะพี่ๆจ๋าแต่ว่าก็ไม่ต้องตามแอดทุกตัวเนาะเลือกตัวที่ชอบนะคะถ้าไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นี้พี่ๆก็จับในตารางนะคะ3ตัวก็เช่นกันเนาะส่วน3ตัวแอดไปจับให้ ในกลุ่มเราอีกทีนึงนะคะพร้อมแนวทางเลขธูปนะคะ ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ได้เลยนะคะ มาดูกันนะคะสำหรับแนวทาง เด่น แล้วก็ตัวที่แอดเน้นนะคะแอดเน้นไปที่62ใครไม่ชอบ62ก็กลับหัวเอาเด้อเป็น92นะคะ65หรือ95นะคะ12 16สำหรับ4เนาะแอดก็เน้นไปที่42แล้วก็43นะคะ ถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามนะคะอย่าลืมนะคะ6กับ9ตัวเดียวกันเดี๋ยวแอดเขียนไว้ให้ดีกว่า ไม่ชอบ62ก็เป็น92นะคะ95แล้วก็19นะคะ แนวทางตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะพี่ๆจ๋าชื่นชอบค่อยตามไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะจดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ